ใส่ไปนะคะ เราจะขาดไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความผิดถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราไม่ใส่แมสนะคะทุกคน เราใส่กันใช้ชีวิตปกติวิถีใหม่นะคะทุกคน New Normal เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมอาวุธของเราไปด้วย นี่คือ
ธนาคารค่ะ เขามาทำอะไรกันไม่รู้ เขามาทำอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน กำลังแต่งตัวจะไปข้างนอกค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะออกไปใช้ชีวิต ข้างนอก ใช้ชีวิตปกติวิถีใหม่นะคะทุกคน New Normal เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมอาวุธของเราไปด้วย นี่คือ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ นี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ฉีดเวลาเราไปจับอะไรนะคะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็คือเราต้องใส่ไปนะคะ เราจะขาดไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความผิดถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราไม่ใส่แมสนะคะทุกคน เราใส่กันก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตข้างนอกกันนะคะ แล้วเจอกันข้างนอกค่ะ
นี่คือนิด้าค่ะ ชมบรรยากาศค่ะกำลังเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะทุกคนค่ะ ไปดูว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงค่ะ เวลาโดยสารรถสาธารณะนะคะทุกคน
ดอกไม้สวยๆ ไปเดอะมอลล์บางกะปิรถติดนะคะทุกคนดู
บรรยากาศบนรถเมล์ค่ะทุกคนฟังเสียงนะคะ น่ากลัวไหมคะ ดูนะคะเขาก็ใส่แมสกันทุกคนนะคะ แต่ว่า มาช่วงสายนี่รถเมล์ก็จะว่างหน่อยนะคะ ระยะห่างก็พอได้อยู่ค่ะ นี่คือแยกนิด้าค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นนิคม อุตสาหกรรมบางพลัดนะคะ นี่คือสี่แยกมีนบุรีค่ะ เดี๋ยวกบจะต้องเลี้ยวขวาไปตลาดมีนนะคะทุกคน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปรามอินทราไปแฟชั่นไอแลนด์ไปแถวนั้นนะคะ ใกล้ถึงตลาดมีนแล้วค่ะ นี่ค่ะทางเข้าตลาดมีน
สวัสดีค่ะทุกคน ตั้งแต่กักตัวมานะคะทุกคนกักตัวมาร่วม2 เดือนนะคะ วันนี้เจ้านายนัดให้มาเจอกันที่ออฟฟิศวันแรกนะคะ วันนี้วันที่ 7 พฤษภา 7 พฤษภาคม 2563 นะคะทุกคน กักตัวไปร่วม2 เดือนนะคะ เริ่มกักตัวนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนไว้เดี๋ยวกบค่อยมาอัปเดต หน้าที่การงานให้ฟังอีกทีนะคะ
ธนาคารค่ะเขามาทำอะไรกันไม่รู้ ทุกคนก่อนกบมาถึงออฟฟิศกบจะพาดูแถวตลาดมีนนะคะ บรรยากาศค่ะ
โอ้ธนาคารกรุงไทย เขามาทำอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
ธนาคารกรุงไทย สรุปก็คือประชาชนมาต่อคิวเพื่อรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันค่ะทุกคน ทุกคนใส่แมสแต่ระยะห่างไม่ได้นะคะเนี่ย กบพาชมบรรยากาศค่ะออกมาข้างนอกนะคะวันนี้
โอเคค่ะ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน แล้วกบจะมาอัปเดตหน้าที่การงานของกบให้ฟังกันนะคะ New Normal ค่ะ ชีวิตวิถีใหม่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย